สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ อุ้มเป็นคนหนึ่งที่ดื่มมีคอฟฟี่นะคะ ดื่มมาได้สักระยะแล้วค่ะ ครั้งแรกที่ได้ดื่มรู้สึกยังไงบ้าง สัมผัสแรกเลยก็คือมีคอฟฟี่อร่อยค่ะ ไม่ขม ไม่เฝื่อน ไม่มีกลิ่นฉุน ดื่มง่าย หอม อร่อยมากค่ะ ทานสักพักแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยอุ้มก็ต้องบอกว่าว่าเป็นคนที่ปวดท้ายทอย ปวดเบ้าตานะค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่าอุ้มใช้งานมันหนัก เพราะว่าไปขายของออนไลน์ด้วย จ้องคอมนานๆ จ้องมือถือนานๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น แต่พอดื่มมีคอฟฟี่มาได้สักระยะหนึ่ง รู้สึกว่าอาการเหล่านี้มันบรรเทาลง มันหาย แล้วมันทำให้เราหลับสบายด้วยนะคะ หลับสบายมาก แล้วก็ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นมาด้วยค่ะ ร่างกายเราดีขึ้น แล้วคอฟฟี่ มีคอฟฟี่ดียังไงเหรอคะ มีคอฟฟี่ดีตรงที่ว่าเขาเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเยอะ เขาไม่มีครีมเทียม เขาไม่มีน้ำตาล เขาไม่มีไขมันทรานส์ ซึ่งมันดีต่อร่างกายของเรามากๆเลย ตัวนี้ คนที่เป็นเบาหวานความดันสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าอุ้มเอาให้แม่ทานด้วย แม่อุ้มเป็นเบาหวานความดัน แกทานแล้วแกก็บอกว่าเออมันดีนะ คือร่างกายแกรู้สึกฟื้นตัว แล้วก็รู้สึกดีขึ้น ไม่ไม่เพลีย ไม่เหนื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะ แกชอบชอบมากๆเลย ตอนนี้ก็สั่งทานบ่อยๆแล้วค่ะ ลองลองหามีคอฟฟี่มาดื่มดูนะคะ มันดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ ตอบแทนร่างกายของเราบ้าง โดยการหาของดีที่มีประโยชน์มาให้ร่างกายของเรา แล้วร่างกายของเราก็จะคืนสุขภาพที่ดีมาให้กับเรา ลองหามาดื่มดูนะคะ สวัสดีค่ะ